โอ้โหใหญ่มากนะครับ40 บาทนะครับผม
เอาวันนี้น้องบีไม่มา
สีสวยนะ
เป็นไปสายงาน
สีสวยมากนะครับผม
เอาเป็นนั่นชิ้นสองชิ้น น้อง
สวัสดีครับวันนี้ผมเซียนต้น street food นะครับมาอยู่กันที่ตลาดนัดจอมพลปนะครับอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับมาเจอร้านไก่ทอดหม้อนะครับผมขายดีมากขายอยู่บนรถเข็นนะครับผม นี่ ขายอยู่สองตายายนะครับผมขายดีมากนะครับผม เป็นไก่กรอบสูตรโบราณนะครับผมขายดีมากๆนะครับ กรอบนอกนุ่มในเลยนะครับ แล้วราคานี่ถูกมากนะครับ
ข้าวเหนียวไหมเนี่ย
แม่จ๋าวันนี้สวัสดีด้วยนะครับ แม่ขายราคายังไงบ้างครับแม่
ชิ้นใหญ่40 บาทลูก
อ๋อเป็นน่อง40 บาทแบบนี้เลยนะ
น่องติดสะโพก
อ๋อน่องติดสะโพก40 บาทนะครับ ถ้าเป็นน่องปะเป็นน่องอะไรแม่
น่องเล็กน่องละ15
น่องเล็กน่อง15ปีกเหรอครับแม่
ปีก2 อัน 25 บาทได้
อ๋อปีก2 อันละ25 บาทพ่อจะทอดข้างๆร้านแบบนี้เลยนะครับ โอ้ชิ้นใหญ่มาก
จ้า ชุดหนึ่งเหรอคะ
พ่อขายอยู่ตรงนี้วันอะไรบ้างครับ
วันอาทิตย์
แล้วก็วันพุธนะครับแล้ววันอื่นไปขายที่ไหนพ่อ
กับวันพุธครับ ตอนเช้า
เอาน่องเดียวเหรอคะ
อยู่ในซอยนี้ทุกวันครับ
อ๋อตอนเช้าอยู่ในซอยตรงนี้นะครับผม
อยู่ในซอยนี้
พ่อวันนี้เอาไก่มากี่โลครับพ่อ
50ครับ
50 โล60 โล
45 โล
อ๋อ45 โล
ปีก2 อัน 25 เหมือนกัน
นี่นะครับ ตรงนี้เปิดร้านกี่โมงอะครับแม่
ไหน
เริ่มขายกี่โมง
3 โมงครับ
3 โมง
ช่วงเช้าหรือเช้าหน่อย
ครับ
50 บาทจ้า
โอ้โหน่องใหญ่มากนะครับ เป็นน่องติดสะโพกใหญ่มาก โอ้โหใหญ่จริงๆน่องละ 40 บาท
40 บาทครับ
ดูลูกค้าแม่เยอะนะครับ ลูกค้าพ่อกับแม่เยอะมาก หม้อนึงประมาณกี่นาทีครับพ่อ
15 นาที 18 นาทีครับประมาณ
10 ประมาณ15 นาที18 นาทีนะครับ
ครับ
พ่ออาชีพนี้ขายมากี่ปีละ
8 9 ปีครับ
8-9 ปี
ครับ อยู่ตรงนี้8-9 ปี
อ๋ออยู่ตรงนี้8-9 ปีแล้วนะครับ
ครับ
พ่อเหลือแค่นี้เลยเหรอครับ
ครับเหลือแค่นี้ครับ
โอ้
คนละเล็กคนละน้อยท่านก็ร่วมบริจาคทำบุญกับเราได้นะครับ ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของท่านนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ท่าน เราจะมอบให้กับโรงพยาบาลทุกบาททุกสตางค์นะครับ
ตา เอาน้องไหม มีแต่ชิ้นใหญ่กับน้อง
มาแล้วครับ ล็อตสุดท้ายครับ
<laughs> รอบสุดท้าย
ล็อตสุดท้ายแล้วนะครับผมหมดแล้วหมดเลย
ครับ
ร้านไก่ทอดหม้อพ่อนี่อยู่ไม่ถึง1 ทุ่ม
ครับอยู่ไม่ถึง1 ทุ่ม
อยู่ไม่ถึง1 ทุ่ม
วันนี้พ่อใส่แว่นเท่เลย
พ่อใส่แว่นหล่อเลยนะครับวันนี้ <laughs> หม้อนึงก็ประมาณ15หรือ10ถึง18 นาทีนะครับผมนี่
8 นาที
นะคะก็จะได้ไก่ทอดกรอบแบบนี้เลยค่ะแซ่บๆค่ะ
ว้าว ใกล้ได้แล้วนะครับผม
ลูก
อันนั้นเป็นอะไรบ้างคะปีก
หกชิ้นหกชิ้น ขาปีกสองอัน25ลูก เอากี่อันคะ
โนโนโนหนูเอาในนั้น
ได้ ถ้ารอ แป๊บนึงให้รอลุงขึ้นก่อน
ใกล้แล้วมั้งป่ะ
ได้แล้ว
แอลผมสองสะโพกนะ
สะโพกใหญ่เหรอ
ใช่ครับ
ได้ เอาวันนี้น้องบีไม่มา
สีสวยนะ
เป็นไปสายงานเหรอ
สีสวยมากนะครับผม
เอาเป็นนั่นชิ้นสองชิ้น
เดี๋ยวนะคะน้องของน้องสองชิ้นเหรอ
ใช่ครับ
ตั้งไว้นะได้นี่อันนี้สามสี่ครบพอดี
ล็ อตสุดท้ายแล้วนะครับผมโหพ่อโชว์หน่อย
อันนี้ได้
ครับโอ้โหเบลเลอร์เลยนะ ใหญ่มาก
ยังไม่ต้องรีบทำมาชิ้นค่ะ
จ้าจ้า
โอ้โห โอ้โหใหญ่มากนะครับ40 บาทนะครับผม
ค่ะ
ขายดีมากนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ วันนี้ ไก่ทอดหม้อนะครับ มาอุดหนุนพ่อได้นะครับ ตลาดนัดจอมพลปนะครับผมขายทุกวันพุธและวันอาทิตย์นะครับผมเปิดร้านเวลาประมาณบ่าย 3 โมงถึงไม่เกิน1 ทุ่มหมด นะครับผมวันนี้ผมเซียนต้น street food ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ